สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางนะครับมาหาอาจารย์สิงห์นะครับผม พามารับชมครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับมาหาอาจารย์แล้วท่านผู้ชมนะครับอาจารย์ให้มาแล้วชุดบนนะครับงวดที่ผ่านมาครับหลักร้อยถือว่าเดินดีนะครับหลักร้อย 8 เด่นบน 9 นะครับ เอามาหอดมาถึงแล้วท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปหาอาจารย์สิงห์นำกันท่านผู้ชม เข้าไปหาอาจารย์นำกันนะครับมาหอดมาถึงแล้วแดดพี่น้องนะครับแดดแล้วแดดแล้วนะครับ อาจารย์อยู่พอดีนะครับ ท่านผู้ชมอาจารย์อยู่พอดีนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายน 2568ท่านผู้ชมนะครับพา FC พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาอาจารย์สิงห์นะครับโค้งสุดท้ายพอดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
นะครับมาย้ำให้ FC ให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาหาอาจารย์แล้ว
ครับ
ชุดบนให้แล้วนะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เอาเดี๋ยวย้ำชุด A งวดที่ผ่านมาให้ FC ได้เบิ่งได้เห็นอีกท่านผู้ชม
ครับ
โอ้หลักร้อยถือว่าแม่นได้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
หลักร้อย 8นะครับเหล็กเด่นเหล็กวิ่งเหล็กเด่นเหล็กวิ่งบน 9อู้พี่น้องเสียดายนะครับจับคู่ไม่เข้า
ครับ
จับคู่ไม่เข้า
ครับ
นะครับเอาอันนี้ได้แล้วนะอาจารย์เนาะ
ครับ
มาหาอาจารย์อาจารย์ให้ชุดบนแล้ว
ครับผม
นะครับ เอาให้อาจารย์ย้ำให้อีกรอบท่านผู้ชม
ครับวิ่งบนไปที่ 1 กับ 2 ครับ
ครับ เด่นบน 1 กับ 2
ครับ
ครับ
ตัวเน้นไปที่ 2
ครับ
หลักร้อยนี่คือ 470
ครับ
เด่นไปที่เกียรล่องไปที่ 4 ครับ 23 27 25 24
ครับ
มีกันใน 21 กับ 43 ครับ
กัน 21 กับ 43
ตัวเลข 3 ตัวนี่ฟันไปที่ 723
ครับ
725
723 725
ร่อง 721 กับ 743
อันนี้มีเพิ่มให้ไหมครับผม
มีเพิ่มมาสองชุดครับ
721 กับ 743
ครับผม
หลักร้อยนี่เด่น 7บ่ครับ
7เม็ดเดียวเลย
โอ้หลักร้อย
7ร่อง 4ครับต้องมันใจที่ 7
มั่นใจที่ 7
ครับ
หลักร้อยมันใจที่7
ครับผม
ครับผมเอาชุดล่างบัดนี้
ชุดล่างนี่วิ่งไปที่6กับ7
ครับ
จับไปที่7 57 67 07 17 กัน37กับ47ครับ
ครับ 37กับ47นี่ตัวกัน
ตัวกันครับ
เน้นคักๆตัวใดอาจารย์
57
เน้นคักๆคือ 57ล่อง 67นะครับชุดล่างได้พี่น้องเด้อเลขเด่นเลขวิ่ง
ล่อง67ครับ ครับผม
นะครับเด่น6กับ7นะครับ57 67 07 17เน้นคักๆคือ 57โอ้
57ครับ
นะครับชุดบนเน้นคักๆคือ 23
23 ล่อง25
ล่อง25
ครับ
ครับเอา43นี่มาแต่ใส่คือบทติด1กับ2นี่ไหม
43นี่เพราะว่าหลัก10ผมเป็นเลขคู่ได้2กับ4
ครับ
2มาติดสู่เลขวิ่งผมเลยจับ2มา
ครับ
ตัวผมจับ4มาเป็น43เป็นตัวกันไว้ซื้อ
ตัวกันไว้ซื้อ
ครับผม
นะครับถามให้ FC ได้พี่น้องเด้อ
ครับผม7 4 3นี่เอาเป็นตัวกันไว้
นะครับ จะมาเดี๋ยว FC จะถามเด่น1กับ2 4 3มาได้ใส่
ครับหลัก10ได้เป็นเลขคู่2 2กับ4ครับ
อ๋อ 4
แต่ว่าตัว2กับ4 2มาส่วนเลขวิ่งก็เลยเน้นไปที่2
เน้นไปที่2
ก็เน้นไปที่2 3 2 5แต่ว่า4 3นี่หลัก10ติด2กับ4นะ
ครับ
ผมจับมาเป็นตัวกันไว้
หนึ่งนี่จับแค่2 1
ครับผม
โอ้จับแค่2 1ท่านผู้ชม
ครับ
นะครับเลขเด่นเลขวิ่ง1กับ2เด่นที่2 เน้นไปที่2
ครับ ครับ
ครับ
บนเน้น2ล่างเน้น7ครับผม
บนเด่น2ล่างเด่น 7นะครับผู้ใดรอหลักร้อยนะครับหลักร้อย470นะครับแต่ว่าเพิ่นเด่นให้ที่ 7ลอง4
ครับ ลอง4 ครับหลักร้อย
ถ้าผู้ใดมัก4ก็จับ4ใส่
ครับผมมันจะ2ตัวนี้แหละครับ
มันใจ 2ตัว
เราฟันไปที่เกตก่อน ถ้ามองมาเกตก็ล่อง4ไป
ถ้าหลักร้อยเป็นบ่
ครับผม
งวดที่แล้วนี่อาจารย์เพิ่นกระเด็นให้อยู่เด้ใส่ละอาจารย์หลักร้อยนี่เพิ่นจับให้8เลยเด้นี่พี่น้อง
8
นี่
จะ8ล่อง3
จับ 8ปุ่นพี่น้อง
ก็เน้น8ครับ
เก้าเพิ่นกระเด็นเก้าที่ชุดบนพี่น้องเสียดายนะครับผมนี่
ออกซ่อนครับ
ถ้าตัดเอากับเขาของเพิ่นอยู่ได้819ตัดได้8998นี่ถ้าเขาตัดเอาชุดเน้นเพิ่นนี่ท่านผู้ชมถือว่ามาของอาจารย์อยู่เด้
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมถือว่ามาของเพิ่นอยู่อาจารย์สิงห์
ครับผม
นะครับถือว่ามาอยู่เด้นี่819ถ้าเขาตัดเอาตัวเน้น
ครับผม
น้อยอาจารย์
ครับครับ
ตัดเอาก็ได้8998นี่เห็นบ่หลักร้อยเพิ่นกระเด็น8เด่น8รอง3 งวดที่ผ่านมาก็มา8นะครับเลขเด่นเลขวิ่งบน9กับ1เด่นที่9เพิ่นเน้นให้9 819ถ้าเขาตัดเอาก็ได้ 8998ชุดบนก็ถือว่าแม่นอยู่
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
ชุดบนงวดนี้เด่น 2มั่นใจ2
เด่น2ครับ มันใจเลยมันใจ2หลัก10ครับ
มั่นใจ2หลัก10
7หลักหน่วยล่างครับ
แต่ว่า7นี่มั่นใจหลักหน่วย
หลักหน่วยล่าง
7มั่นใจหลักหน่วยล่าง
2หลักสิบบน
2หลักสิบบน
ครับ
ฝันดีบ่งวดเนี่ย
ยังเลย
ยังท่านได้ฝันเนาะ
<laughs>
เอ้า จะบ่ได้มาหาอีกบ่เนาะไกลๆก็บ่แน่ได้อพี่น้องเด้อ
บ่แน่เนาะ
ถ้าได้ผ่านมาก็จะได้มา
จะแวะมา
แวะมาเล่นน้ำอาจารย์พี่น้องแวะมากับมาคุยกันเล่นหาเพิ่นฝันดี
ครับผม
เนาะแต่ว่าอาจารย์จะเน้นชุดนี้ละ
ครับ
ชุดที่ให้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับบ่ได้เปลี่ยนครับ
พี่น้องเป็นแนวทางที่ท่านผู้ชมเด้อนะครับคือบ่าวถาว่าถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
ครับ
นะครับชุด 3 ตัวเขาก็ไปหาไปได้เพื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัวหรือ เพื่อเฮาได้โชคใหญ่นะครับบ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังเบิ่งซื่อๆท่านผู้ชมเบิ่งไว้นะครับ
ครับ
นะครับงวดเขาก็มีงวดว่าเขาก็มีท่านผู้ชมเอานะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับอาจารย์สิงห์นะครับ อาจารย์สิงห์ท่านผู้ชม 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับเลขเด่นเลขวิ่งบน 1 กับ 2 เด่นที่ 2 อาจารย์เนาะ
ครับผม
ตัวกัน 43 นี่อย่างงนะพี่น้องเด้อบ่าวเถาถามให้แล้วนะครับอาจารย์เพิ่นจับมาจากในสูตรเพิ่นนี่แหละสูตรหลักสิบเพิ่นเป็นคู่ 2 กับ 4นะครับ2กับ 4 เพิ่นได้จับ 4 มาเป็นตัวกันให้นำ4 3
ครับ
นะครับเดี๋ยว FC จะถามว่าเอา 4 นี่บ่ติด 1 กับ 2 เพิ่นจับในสูตรเพิ่นมาท่านผู้ชม
ครับครับ
นะครับเลขเด่นเลขวิ่งบน 1 กับ 2 นะครับเด่นที่ 2นะครับ23 27 25 24นะครับเน้นที่ 23 ตัวร่องคือ 25นะครับตัวกัน 21 พี่น้อง 21 กับ 43 ด้วยตัวกันเด้อนะครับเพราะเพิ่นเด่น 1 กับ 2 หลักร้อย 470 เน้นที่ 7นะครับชุด 3 ตัว 723 ตัวเน้น 725 ตัวรองนะครับ721 743 ตัวกันเพิ่นจับมาให้อีกนะครับ2หาง 721 กับ 743 เป็นตัวกันนะครับเม็ดเดียวบนคือตัวใดจัน
723
723 2 ตัวคือ
ครับ
23
23ครับ
เลขเด่นเลขวิ่งล่าง 6 กับ 7นะครับเด่นที่ 7 7 นี่เด่นหลักหน่วยเล่นป่ะครับผม
ครับ
7 มาหน่วยพี่น้องเพิ่นจับ 7 อยู่หลักหน่วย
7หน่วยล่างครับ
57 67 07 17 37 47 ตัวกันนะครับเด่นเม็ดเดียวคือ 57 ตัวร่องคือ 67 กับ 17 ได้พี่น้องได้อชุดล่างหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เอา <laughs> มาหาอาจารย์ที่เก่าพี่น้องนะครับผมนะครับคือบ่าวเถาวาท่านผู้ชมนะครับผมถ้ามักถ้าชอบจงไปหาลอตเตอรี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ถ้าชุดล่างนี้เน้นหา7ได้บ่อาจารย์
เน้น57ครับ
โอ้
บนกับ23 25
23 723
723
723 25 24 27
ครับ
21
ครับ
บนนี้เน้น2เล่นบ่
เน้น2
แต่วันหนึ่งนี่จับแค่21เท่านั้นบ่
ครับจับตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเท่านั้น
ครับ
ฐานหนึ่งมากคือ21
ครับ
แต่ว่าถ้าผู้ใดมักหลักหนึ่งพี่น้องนะครับหลักหนึ่งเขาก็จับ
จับได้ครับ
13 15 17 14 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ถ้าผู้ใดมักหลักหนึ่งชุดบนเด้อพี่น้องเด้อ จับ 13 15 17 14 ถ้าผู้ใดมักหลักหนึ่ง
ครับ
นะครับ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นเน้นหลักสอง
มั่นใจไป
มั่นใจสอง
มั่นใจเป็นเลขคู่หลักสิบ
มั่นใจเลขคู่หลักสิบ
ครับผม
สี่นี่ก็อยู่ในหลักสิบ สองกับสี่
เออ สองกับสี่ แต่จับสองมาเล่นครับ ตัวกันสี่ไว้
ก็เลยเอา 43 มากัน
ครับ
พี่น้องนะครับ สี่นี่อยู่ในสูตรอยู่ในหลักสิบ
ครับ
นะครับ อาจารย์สิงห์เพิ่นเลยจับมาเป็นตัวกัน 43
ครับ
เดี๋ยว FC เพิ่นจะถามว่าเป็นหยังเนี่ยอาจารย์ อ้าว อาจารย์ให้เด่นหนึ่งกับสอง
ครับ
สี่กัน 43 มาแต่ใส่เพิ่นว่า เพิ่นทางกันดีดี
คือบ่มี
บ่าวเฒ่าถามให้แล้วพี่น้อง คือบ่มีในนี่เพิ่นว่า
ครับ
สี่ก็คืออยู่ในสูตรหลักร้อยของอาจารย์ สองกับสี่
สองกับสี่สูตรหลักสิบ
สูตรหลักสิบ เพิ่นก็เลยจับมาให้เป็นตัวกันซื่อ
ครับ
เป็นอยู่ในอีกสูตรเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นะ เพิ่นจับมาให้เป็นตัวกัน หาผู้ใดมัก
ครับ ครับ
มัก 43
ครับ
ถามอาจารย์ก่อน ที่อาจารย์ชอบงวดนี้ มักคักๆนี่ ในใจนี่ มักคัก
ๆ ผมว่านี่แหละ 723 ถ้ารองก็ 725
ชุดบน
ครับ ชุด
คือมักคักๆคือ 723
ครับ
ถ้ารอง 725
กัน 734 ไว้
ถ้าฟันไปที่ว่ามักชุดเดียวนี่
ตัวเดียว ชุดใด คือ 723
723
ครับ
ชุดล่างเลย
ชุดล่าง 57
57 เลย
ครับผม ตัวเดียว
ชุดล่างตัวเดียว 57
ครับ ตัวรองกับ 67 ครับ
แค่นั้น
ครับ อย่างละคู่สองคู่นี่ครับ
คือมั่นใจในชุดนี้
ครับผม
อ้าว นี่ละบ่าวเฒ่าถามให้ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ ชุดบนอาจารย์สิงห์เพิ่นก็มั่นใจ 723 นะครับ 23 กับ 25 พี่น้องเน้น 23
ครับ
นะครับ ตัวรองกับ 25 ถ้าผู้ใดมักหน่อยคู่
ครับ
นะครับ ชุดล่างกับ 57 67 นะพี่น้องเนาะ อาจารย์เพิ่นก็เน้นให้แล้ว พุ้นละ หาใกล้ๆมือนะ ผมหาได้แวะมาเล่นนำอาจารย์อีก
ครับ
นะครับ หาอาจารย์เพิ่นฝันดีท่านผู้ชม
ครับผม
เอา ขอบคุณอาจารย์สิงห์นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้มาให้อาจารย์เน้นเพิ่นย้ำให้นะครับ ถ้ามักถ้าชอบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งซื่อๆ นะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคนนะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ